ส่วนของพี่น้องนะครับทางท่านเจ้าภาพนะครับที่ที่ยังอยู่ ยังจ้างยังมีสัญญาว่าจ้างกับทางรถแห่หรือว่ามีสัญญาว่าจ้างอยู่กับทางของ หมอลำวงดนตรีนะครับช่วงนี้ท่าน มีข้อแนะนำจากทางจังหวัดก็คือให้ท่านเนี่ยไปขออนุญาตได้เลยนะครับอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอนะครับไปขออนุญาตที่ว่าการอำเภอให้ท่านเจ้าภาพนี่สบายใจได้นะครับตอนนี้คือมาตรการของทางจังหวัดเราก็เริ่มผ่อนปลนบางส่วนแล้วเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเดินไปได้นะครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงท่านเจ้าภาพได้รับทราบนะครับโดยที่ทางทางอำเภอเนี่ยจะมีแบบฟอร์มให้ทุกท่านได้กรอกนะครับแบบฟอร์ม ชื่อท่านเจ้าภาพจัดงานอะไรมีมหรสพอะไรแล้วก็มาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้ทางจังหวัดเราเนี่ยได้เตรียมมาตรการส่วนนี้ไว้แล้วนะครับก็ต้องฝากทุกท่านว่าให้สบายใจได้นะครับแต่เราก็อย่าลืมนะครับการ์ดอย่าตกนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมรามิลต้นแก้ว นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมา อ่า มาเบิ่งสถานการณ์ การประชุมนะครับประชุมรถแห่เครื่องเสียง อ่าศิลปินนักร้องหมอลำจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่าแนวทาง หลังจากนี้นะครับโควิดนี่สิเป็นจังไดแน่ แล้วเฮาสิสิดำเนินการไปจังไดต่อแน่นะครับตอนนี้ อ่าเฮาก็มาชุมนุมมาเสนอแนะแนวทางกับอ่าผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับพี่น้องครับไป ใส่แมสนำครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับ แต่ว่าให้เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ยรถแห่กันมาหลายครับ อืมก็หน่อยเด้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดนอนนี่นอครับ ทีมงานพัฒเจริญแบน แบนแอดแปด สวัสดีเด้อครับสวัสดีเด้อครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อครับ <laughs> อ้าว ไปกับบ่เอิญกันมาที่นี่ ลองขึ้นไปเบิ่งเบิ่งครับเขาสิว่าจังไดเนี่ย เขาจะมีมาตรการจังไดเนาะนี่เนาะ หมอลำอ้อยทาเนี่ย ทาคอยเด้อ
ติดเลยไหมเอาร้อยหนึ่งสองสาม ร้อยหนึ่งสองสามครับก็ ทาง คณะนะครับคงจะเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับน่าจะเข้าหมดแล้วเดี๋ยวเชิญ เชิญนั่งก่อนนะครับก็ถือว่ามา มาพูดคุยมาหารือกันเนาะมาพบปะทางจังหวัด ทีนี้ก็จะมี ส่วนหนึ่งก็คือทางทีมของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ น่าจะมีทั้งทีมสื่อนะครับส่วนหนึ่งที่เข้ามาทีนี้ ในการพูดคุยหารือบางทีมันอาจจะ กระทบกับบุคคลภายนอกหรือมันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายบางส่วนนะครับก็ไม่อยากจะให้ มีการ ถ่ายทอดมีการไลฟ์ออกไปข้างนอกนะครับก็
สักริยะสุนทรกุลนะครับผู้จัดการใหญ่นะครับเป็นตัวแทนผู้ประสานงานเครือข่าย รถแห่ดนตรีสดแล้วก็ศิลปินหมอลำกลางแจ้งเวทีกลางแจ้งจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้สืบเนื่องที่จาก พวกเราได้ขึ้นไป ถกเถียงปรึกษาข้อหารือกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดยท่านมอบหมายให้ท่านสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านนพพงษ์พลาดิสัยท่านปลัดจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ ลงมารับฟังข้อคิดเห็นถกปัญหากับพวกเราทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ ผลของการประชุมเบื้องต้นนะครับผลการประชุมในวันนี้ก็ จบลงไปด้วยดีนะครับด้วยมาตรการต่างๆที่ทางจังหวัดศรีสะเกษเองนะครับมอบหมายแล้วก็สั่งการให้ทางผู้ประกอบการแล้วก็ทางท่านนายอำเภอแต่ละอำเภอนะครับตอนนี้ท่านนพพงษ์พลาดิสัยกำลังไปออกหนังสือ ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทางที่ผู้ประกอบการทางด้านรถแห่ศิลปินหมอลำเนี่ยนะครับได้ที่ เสนอข้อหารือไปนะครับเป็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า รถแห่เนี่ยรถแห่หมอลำแสดงได้หรือไม่ในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับคำตอบทางจังหวัดคือแสดงได้นะครับแสดงได้เนื่องจากว่า แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับโดยที่แต่ละพื้นที่นะครับจะมีมาตรการที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคือเดี๋ยวทางท่านปลัดจังหวัดเนี่ยจะได้สั่งการหนังสือลงไปอีกหนึ่งฉบับให้กับท่านนายอำเภอแต่ละพื้นที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่างๆในการที่จะสามารถอนุญาตให้ทำการแสดงหมอลำหรืออะไรประมาณนี้ครับคือเรื่องของการแสดงเวที แล้วก็จำกัดคนแล้วก็เรื่องของรถแห่เนี่ยเราไม่สามารถวิ่งแห่ได้นะครับแต่ว่า เราจอดเล่นได้เอ่ออันนี้ถ้าจะชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือเขาให้เราจอดเล่นนั่นแหละครับจอดเล่นนะครับแล้วก็แห่ภายในหมู่บ้านนี้ได้เนาะ ภายในบริเวณหมู่บ้านแต่ว่าจากหมู่หนึ่งข้ามไปหมู่สองนี่ไม่ได้จากหมู่สองข้ามไปหมู่สามนี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าภายในหมู่บ้านเนี่ยสามารถแห่ได้นะครับอันนี้ต้องชี้แจงให้ทุกท่านนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของรถแห่ที่จะต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ตอนนี้ทางกรมขนส่งนะครับได้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับกรมขนส่งเนี่ยได้ทำหนังสือขอคำชี้แจงแนะนำไปที่ของกระทรวงแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรออีกรอทางกระทรวงสั่งการมา แล้วก็จะได้จดรถเราได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตอนนี้เป็นข้อหารือสั่งการอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนของพี่น้องนะครับทางท่านเจ้าภาพนะครับที่ที่ยังอยู่ยังจ้างยังมีสัญญาว่าจ้างกับทางรถแห่หรือว่ามีสัญญาว่าจ้างอยู่กับทางของหมอลำวงดนตรีนะครับ ช่วงนี้ท่านมีข้อแนะนำจากทางจังหวัดก็คือให้ท่านเนี่ยไปขออนุญาตได้เลยนะครับ อยู่ที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ไปขออนุญาตที่ว่าการอำเภอ ให้ท่านเจ้าภาพนี่สบายใจได้นะครับ ตอนนี้คือมาตรการของทางจังหวัดเราก็เริ่มผ่อนปลนบางส่วนแล้ว เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเดินไปได้นะครับ อันนี้ต้องเรียนชี้แจงท่านเจ้าภาพได้รับทราบนะครับ โดยที่ทางทางอำเภอเนี่ยจะมีแบบฟอร์มให้ทุกท่านได้กรอกนะครับ แบบฟอร์มชื่อท่านเจ้าภาพจัดงานอะไรมีมหรสพอะไร แล้วก็มาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้ทางจังหวัดเราเนี่ยได้เตรียมมาตรการส่วนนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านว่าให้สบายใจได้นะครับ แต่เราก็อย่าลืมนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ เราต้องช่วยกันใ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 นส่วนนี้นะครับ คือในเมื่อพวกเราเอ่อมาเรียกร้องแล้วก็มาเพื่อยืนยันให้ทุกท่านเห็นแล้วว่าวันนี้พวกเราเดือดเดือดร้อนจริงๆ ผู้ประกอบการรถแห่หมอลำเวทีนักดนตรีเครื่องเสียงทุกคนเดือดร้อนทุกท่านก็เดือดร้อนครับ ผมเข้าใจแต่วันนี้ทุกอย่างเศรษฐกิจมันก็ต้องเดินควบคู่กันไปได้นะครับ เพราะว่าทางด้านของผู้ประกอบการเองก็มีภาระหนี้สินเหมือนกัน แต่พอว่าวันนี้เราได้มาคุยกับทางจังหวัดคำสั่งของจังหวัดไม่ได้บอกให้เรางดนะครับ แต่ว่าขอให้ชะลอนะครับชะลอหรือว่าผ่อนปลนนิดนึงก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ได้มาคุยกัน ก็เหตุผลชัดเจนก็คือว่าทางจังหวัดไม่ให้เราไปจัดงานในลักษณะของรวมพลคนเยอะ แต่งานแต่งงานบวชงานประเพณีต่างๆเนี่ยจัดได้ครับจัดได้ แล้วก็แต่ว่าจะไปขอแบบฟอร์มที่จังหวัด คือต้องไปเสนอต่อคณะกรรมการควบคุมโรคอำเภอนะครับ เพื่อขออนุมัตินะครับ เดี๋ยววันนี้ทางท่านปลัดจังหวัดจะส่งหนังสือเข้าไปที่ทางไลน์ของอำเภอทุกอำเภอนะครับ ก็ฝากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไล่ไปตั้งแต่ขั้นหน่อยครับ โอ้น เดี๋ยวผมจะพามาดู ไหนๆก็ สวัสดีครับผมไหนๆก็มารวมตัวกันแล้วนะครับผมจะไล่ไปตั้งแต่ขั้นแรกถึงขั้นสุดท้ายเลยนะครับ เออรถแห่จิ๋วแต่เจ๋วครับ ทีมงานโอ้นี่มีเบอร์โทรติดต่อผม ทีมงาน จาก จักรวาลมิวสิก นี่เบอร์โทรครับติดต่อครับผมครับสนใจติดต่อเลย นี่สวัสดีครับ ผมมาฐานครับ นี่ครับ ถัดมาครับ โอ้ ทีมงานปัญญาวงศ์มิวสิกครับนี่ครับรถแห่เครื่องเสียงเวทีหมอลำครับ เบอร์โทรอยู่ใส่หนอนนี่เนาะ โอ้นี่ครับเบอร์โทรครับ อ้าว สวัสดีครับผม อ่า ดี ซี Power ครับ อ่า เบอร์โทรอยู่ใส่เหรอ
ลงอยู่เรื่อยว่าบอกชื่ออยู่กับลงอยู่เรื่อยเลย
อ้าว
แต่ขึ้นพ่อกับหูที่ว่าคุณสามารถแล้วแค่นี้ละบ้านน้องคุณสามารถ
มักแบบใดก็ทั่วจังแล้วครับ นี่ครับ หมอแมนมิวสิกศรีสะเกษครับ นี่ครับเบอร์โทรครับผมครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละคันเลยครับผมครับเหนือคันน้อยครับ อ่า รถแห่ เอกซาวศรีสะเกษครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ อืม นี่ครับ สีส้มๆนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานพาเจริญซาวศรีสะเกษ
เจริญสาวผม
เบอร์โทรครับนี่
อาสัมภาษณ์ข่อยมาสิบอกเอ้าเสียเอาหมองไหนเนี่ย
นี่ เบอร์โทรครับ อ้าว อ่ามาทานครับผม
ครับผม
โอ้ย นี่ครับถัดมาครับ โอ้คันนี้ครับ เต็งหนึ่งออดิโอ ศรีสะเกษ เบอร์โทรอยู่ใส่เนาะนี่ครับเบอร์โทรครับ นี่ครับโทรหาได้เลยนะครับ ถัดมาครับ รถแห่ตองมิวสิกซาวศรีสะเกษครับ นี่ครับ
ของเจ้าเส้นแนวยัง
ฮะ
เส้นแนวยัง
ลา ลามิน
รามินว่าเส้นแนว
รามิน channel ครับถัดมาครับ มอมั่งมีมิวสิกศรีสะเกษครับ นี่ครับเป็นรถแห่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ถัดมาครับ พัฒเจริญซาวศรีสะเกษครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ตามนี้เลยครับ นะครับรถแห่ช่างเข่ง
มันมีบางส่วนนะครับ
ดี ซี Power ครับ
คือบางส่วนที่เรา
ขาวสวยใส อ่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ นี่เลยครับผม โอ้โห ต่อไปครับ รถแห่ ดี บี Audio ดี บี Audio นะครับ นี่เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยครับโอ้โห เป็นคันใหญ่นะครับ รายคันต่อมาครับโอ้เหลืออีกเหลืออีกสี่คันครับ อันนี้มาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ รถแห่ โอมซาวศรีสะเกษครับ สวัสดีครับผม โอ้เอาเลยครับผมแก้วเลยครับ รถแห่โอมซาวศรีสะเกษครับ หมายเลขโทรศัพท์นู่นครับอยู่ข้างบนนู่นครับผม มา เมืองแท่งเด้อเบอร์โทร อ้าว โทรหาบาจ่างเอาครับถัดมาครับถัดมา รถแห่คนหลังใหม่ นี่ครับ หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ โอ้นี่เป็นรถแห่ ของทาง ต่อมาครับ พี พี Power Light and Sound ครับ หมายเลขโทรศัพท์อยู่ไหนครับเดี๋ยวตามหาให้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ นี่เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามมาพี่น้องอ้าวคันสุดท้าย อ่า รถแห่ใจบุญซาว ใจบุญ ซาว หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับพี่น้องมีการมีงานเอิ้นไส้เอิ้นหาครับพี่น้อง หลายขั้นครับ โอ้ มาโฮมโตกันมือนี้ครับอู้น สุดสายหูสายตา มาฐานโอเคครับพี่น้อง ครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณ ทีมงาน นักร้องศิลปินรถแห่เวที หรือว่า ผู้ประกอบการทุกๆท่าน ที่มาเป็นพลังซอยกันหาทางออก หาลือ เกี่ยวกับมาตรการที่จะเดินต่อไปได้ นะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับลากันไปเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับรามิล channel ไปครับ